เพิ่นเว้าได้คือสิว่า เฮาตี
ไอ้ทำมาหลิ้นนำอีกแล้วมื้อนี้มาอีกไอ้ทำมาหลิ้นนำอีหล่าอีกแล้ว
ตอบทีนะขวดมืออ้ายมา ขวดมา
เฮ็ดกะอายบ่
ขวดมา
ฮะ เจ้าเฮ็ดกะอายบ่น่ะบ่
อ้ายบอยดึงผมก็ให้
ไห้
น้ำตาย่อยตาย่าง
มาเปิดคลิปพอดีตอนเที่ยงพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลอยเด้อพี่น้อง
สบายดี ทำสบายดี อ่ะสบายด
สีบายดี
นะสบายดีก็เป็นในลูกสาวเรา
น้องทำเลิกโรงเรียนแล้วก็มาหลิ้นนำน้อง
สบายดี อ่ะสบายดี สบายดีปะลุง
<laughs>
แดดส่องรถ
สบายด
จะจอดอยู่ไส
ี สบายดี
ฮะ ดื้อแม่นบ่
ดื้อเลยดื้อ
สบายดีป้าลุงอีหลอย
สบายดี
อีแม่เราไปดองเข้าเจ้ามื้อเช้านี่พี่น้อง
สบายดี
แต่ละมื้อก็เพื่อสิได้ลงคลิปบ่อ้อยเราไปเกลือหมู เพื่อเพิ่นสิเข้ามา
อ่ะนั่งลงในลูกนั่งลงในลูกอันนี้เอาลูกอ่ะ
ปั๊มเอากันอยู่นี่ละหน่อยลอย
ขี้ดื้อเจ้าเลยเนาะเจ้านี่ขี้ดื้อลูกเอ้ยขี้ดื้อแต่เด้
แม่ใหญ่นะอ้วนออกอ้วนออก
ขี้ดื้อดี
กินหลาย
ยังไม่อยู่บ่มีเวียกเอาแต่ลานเอาแต่ลานไม่ได้กินกับ เอาลานนอน บ่ได้เฮ็ดอีหยังหน่อยนาง
พี่น้องซาว่าเห็ดปวกออกเด้แถวบ้านเขาเจ้าฝนแฮงแถวบ้านใกล้นี่เห็ดปวกออก เบิดแล้วป่าเห็ดปวกสลอย พอยายเลินไปจูดป่าอยู่หน้าสลอยพี่น้องเอ้ยป่าเห็ดปวกสลอยบ่ออกแน่บาดนี้ จอยบ่อนเฮาเก็บปีแล้วจื้ออยู่ ในป่ากุ้งนะ เอาไปเก็บกับเจ้าถือผ้านะ
ลืม
ไหมเบิดแล้ว
อ๋อ ฮู้แล้วจื้อแล้วไปก็หน่อยนะ
เออ ไผไหมเบิดแล้วบ่ออกกันไฟไหม
แล้วไปจูดเนี่ย
นั่นแหละยังว่าบ่ได้หาเฮ็ดบัดนี้ ไปกินข้าวไปจะมากินน้ำน้องไหม ข้าวก็บ่กิน กินหยังจะต้มมาม่ากินอยู่ กินบ่ ต้มมาม่าไว้กินได้จักหน่อยก่อนอลิส
แข็งแข็งได้
บ่ได้อยู่ซื่อๆนมน่ะบ่ได้อยากกินแต่อยากเล่น
ชอบครับ
ให้เซาไข้ก็ให้เซาหวัดคักๆก่อนจั่งสิพาไปซักยา
เตะปืนเลยนะ มาทำเตะปืนเลยนะทำนี้
ตีค่ะ
เพิ่นหั้นก็ฟื้นจากไข้นี่ เบิ่งแหน่
ซื้อหมูป่าน้อยให้มันเตะมันอยากเตะนะ
เวลาของมันน่ะนะ ในกล่องเต็มกล่อง
นี่ไปเอามานะแม่นะ ใครอยากลิ้น
มาให้มันเตะ
ในกล่องไปเอาดูในกล่องนะ กล่องกับกล่องบ้านมันนะ
พ่อเพิ่นยังไปเกือบหมูตอนเที่ยงอีก
เออนั่นแหละ นั่นที่กล่องการ์ตูนมันนั่น นั่นเออนั่นแหละมาบนกล่อง
เอ้า บ่ได้อยู่ซื่อๆได้
กล่องมา
ดื้อ จอยลวกน้ำร้อนเอาบ่ มาม่าลวกน้ำร้อนเอาบ่ ฮะ
ได้หมอน้ำหอน
ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันบ่ได้บ่แม่
เออไม่ได้หมอน้ำหอน
เฮาว่าน่าสิได้ใส่น้ำเข้าไป
ทอดเอาพู
มันก็ร้อนคือกันบ่ได้ลองเบิ่งเนาะ ได้บ่พี่น้องเคยเฮ็ดอยู่บ่ ต้มมาม่าใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน
มันก็ได้
ใช่ค่ะ
ว่าอย่างหอนอยู่
เดี๋ยวจักหน่อยก็ยังสิไปต้ม ของแนวกินก็แม่นต้มมาม่าแนวอื่นสิกินบ่ กับไข่
ใส่บ่ไข่ ใส่ไข่เป็ด
ใส่กินเบิด
ใช่
น้องเพิ่นก็พู้นั่นนี่แหละพี่น้องแต่ละมื้อน่ะบ่ได้ซื่อๆกงโกะกงโกะ ถ้าแนมเด้อเบิดฤทธิ์แล้วก็นอนบัดสลบแล้วบัด
โอ้ยมีหมบานเลย บ่มีหมบานมีสับแบบ
แมงวันโอ้ยพี่น้องแมงวันพู้ จักสิเฮ็ดแนวใด จักมาแต่ไส
หาตะกแตมาตีเอาตีแต้มแต้มแต้ม
ยามบักม่วงสุกแมงวันละวุ่นๆอยู่
ตัวนี้มีแต่น้ำ
แม่เอ้ยไล่นี่แมงวันหัวเข่าจ้ะนะ ลอย ไปหาไอ้ทำไป ไปจอบซอกมึงเฮ็ด บ่ได้จักดอก
มีดาวใส่
ฝนบ่แรงคือบ้านเขาเจ้าบ่
มาเขาพ้นแห้งก็ตั้งปกช่องมาพ้นอยู่น้ำอ่างทาง
มาเล่นนั่นนี่ก็ได้เอง
ทางคนทางน้ำอ่างเลย ทางเขาปกช่อง
แต่เก่าเห็ดปวกสะลอยได้เป็นแซมได้เก็บก่อนหมู่ แล้วแลพี่น้องโพนสะลอยเคยเก็บเห็ดน่ะ พญาเลินจูดไหมไปแล้วมันบ่ออกคันไฟไหม้ป่านะปวกมันก็ตายไฟไหม้ โอ้ยเนาะ เพราะว่าการหาเห็ดปวกนี่คันเราบ่รู้โพนน่ะ แม่นบ่ได้เด้พี่น้องสิไปซุ่มสี่ซุ่มห้านี่ยังบ่ได้เห็ด เราต้องรู้โพนรู้บ่อนมันออก เราต้องรีบไปจอบบ่อนใดมันออกจั่งซี้ฟ้าวไปจอบก็ได้ดูจอบก็ได้ เห็ดปวกปีมันสิออกนี่แหละเดือน 5เดือน 6นี่ออกก่อนหมู่ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆน่ะ แต่ว่าส่วนน้อยดอกสิได้แบบว่าหมู่หนึ่งละเต็มกระตา ส่วนหลายก็แบบพอแกงเนาะแม่เนาะเห็ดปวกใหญ่เนาะบ่อยากออกหมู่ใหญ่
เห็ดปวกน้อยนะเก็บค่ะ
แม่ในหันเด้ซะ
อ๋อบอลพลอยเก็บไปแล้วนี่นะ
อะ กกพอกนั้นในกกพอกน่ะ
นั่นหันเด้ อยู่พวกพ่อแม่นั่นน่ะ
คนจะว่าเป็นกี่ปีคน
ออกปกก้นก็ออก เขาเจ้าเก็บบ่ได้คือเราเขาเจ้าสวนหัวปวกออกนำ
ไปเบิ่งปลาไว้แล้ว
เนาะ ให้เขาซ่าเขาได้ก่อนจั่งไปหามันจั่งออก
อืมลองสิ อายุ เอานี่เอาหูกัน
แก่ รถใส่หลัง เอารถใส่หลังรถ
โอ้ เนาะพี่น้องต้องซอย
<laughs> พี่น้องแปลเอาเด้อให้ภาพบรรยายกันแล้วกัน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องบ่ต้องฟังเสียงเว้า คนเว้าภาษาดาวพลูโต
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย แก้ข่าวใหม่เด้อพี่น้องเราไปเลินไปจูดป่าหน้านะบ่แม่นแล้วอะโทษถามน่ะ กำลังศูนย์คิดว่าพอใหญ่เลินไปจูดป่าหน้าโกโกกน่ะ แล้วเราบ่ได้จูด
ป่าเฮ็ดข่อย บ่ได้เสียดายหยังดอกเสียดายป่าเฮ็ด
เสียดายป่าเฮ็ด บ่อนเฮาหาเฮ็ดปวกเลยนั่นจักไผไปจูดพี่น้องบ่ฮู้สาเหตุ จูดยามนี่คือมันลามไปเลยเป็นไม้ใบตองกุจะแม่นคัก
จูดก็อย่าคือตั้งใจจูดนี่นะ อย่าคือจูดหานั่นหานี่นะมันบ่ได้ไหม้เบิดป่าเด้เฮ้ยมันไหม้อ้อมข้างนี่แล้วก็ไหม้อ้อมหลุมแล้วก็ไหม้อ้อมข้าง
ตั้งใจจูด เดี๋ยวค่อยสิไปเบิ่งก่อนมาแต่
เออ ไปสิอยากไปเบิ่ง
เอารถไปใส่ซาเล้งพี่น้องรถมูลซะร้อยนี่เบิ่งแน่จะสัวคนแล้วนี่ อำลาขี่จนเมื่อยขี่จนถิ่ม จนนั่งได้รถใหม่ นั่งกระถิ่มคันนี้
ทีม
ถิ่มหลังจากนั้น
เอิ้น อีโซทิม
ถิ่มจอดตายใส่นางกระถิ่มในหันนะไหม
อีแดงโซทิม
มันก็ยืนป่านนี่ รถสลอยขี่ตะกี้รถเกี่ยวเงียน หลังจากอำมาลาจอดถิ่มแล้วพ่อใหญ่เลิศเอาไปขี่ต่อ พ่อใหญ่เลิศเมื่อยขี่แล้วจอดถิ่มอีก
กลับมาหาเจ้าของอีก
กลับมาหาเจ้าของนี่ สลอยเสียไปเฮ็ดซาเล้งพอได้ขี่พี่น้อง พอได้แก่มาแก่หัวอาหาร เสียเอาไปใส่ซาเล้งนี่เขาเจ้าอันเฮ็ดอยู่ทางปากซอง 3,800พี่น้อง ขนาดซาเล้งยังบ่ถือเลยเนาะ
แม่น
บ่ได้ปูพื้นเด้แต่ปูพื้นน่ะ 4,200 พี่น้อง
เราต้องมาปูพื้นเอง
ถ้าจะปูเป็นเล็กปูพื้นก็เลยบ่ให้ปูเนาะสิเอามาใส่ไม้นะ ยันขี้เมียงกิน มันสิกุดไว้
ถ้าเบิ่งพี่น้อง ซาเล้งสิงามบ่ ราคา 3,800
แม่น อยู่ไทยเขาเจ้าเฮ็ดกันราคาเท่าใดพี่น้อง ซาเล้งนี่
โอ้ แพงกว่าบ้านเฮา
ตะกี้รถมันก็ยังดีอยู่แหละ รถคันนี้เนี่ยยังใหม่ๆ เลยได้พี่น้อง สาวหลอยขี่ปี 2 ปีนึง เอาเวลาเอาไปขี่เลยนางกะเมาแหกสะแหลกขาด
<laughs> หมุน
เออ หมุน โกบมันแตกข้างหน้า นางก็เอาไปขี่ คันรถผู้อื่นเขาบ่ได้ให้เอาไปขี่เด้พี่น้อง อันนี้คนบ่อยู่ บ่มีไผขี่ ลาวก็เลยไปเอาไปขี่ ตะกี้ลาวบ่มีรถเด้ ตะกี้ลาวบ่มีรถขี่ จักหน่อยยามนายากทั้งหมูทั้งหยัง
พอได้แก่ลูกๆ
เออ รถประคันเดียว สิออกยามมื้อเช้าก็ต้องได้ถ่ากันเด้ ตะกี้ยามมื้อเช้าอะรถมีคันเดียวพี่น้อง เฮ็ดก็พอได้แก่อยู่แล้วเนาะ
แม่น เดี๋ยวไปใส่ซาเล้งแล้ว เดี๋ยวสิไปใส่ตาใหม่อีกเนาะ มันบ่
ตาขาด
บ่ได้ขาด แต่ว่าตามันเก่าแฮง มันบ่ฮง มันบ่อยากแจ้ง แต่ตาใหม่มันฮง มันเลย ของตามันบ่ได้ขาด ยังใช้ได้อยู่
เอาไปแปลงมา
พอได้แก่หัวอาหารไปคอกหมูนะพี่น้อง รถจักรใส่ได้
หมูก็สิได้ขายเลยแหละ โอ้ย หากะมาฮอด รถยังบ่ทันได้ล้าง ว่าสิมาล้างพี้ นี่พี่น้อง ซาเล้ง ลาวเฮ็ดขายเนาะ ลาวเฮ็ดขายตลอด บ่ได้ปูพื้นอีกนะ 3,800 พี่น้อง ลาวขายนะ อันนี้ลาวพ่นสีนำนี่ อันนี้เขาเอิ้นเหล็กกลม มันสิมีเหล็กกลมกับเหล็กสาก ลาวใส่ตีนอันนั้นรถพร้อม กันแบบยามฝนหั้นเด้ ขี้ดินพ่ง ขี้ตมพ่ง คันปูพื้นลาวก็เอาเหล็กนี่แหละปู แต่ว่าสาวหลอยสิเอาเมือเอาไม้ให้บ่าวเลินปูให้อยู่บ้าน ต้องได้ซื้อแป้นอีกเด้นี่ แบบนี้ แป้นสามแผ่นพู้นแหละเนาะ จั่งสิพอดี
ซื้อแผ่นยาวแผ่นหนึ่งมาตัดเอา
เออ เนาะ สามท่อน แผ่นหนึ่งก็เหลือแล้ว รถมูลพี่น้อง มาใส่ซาเล้ง มาใส่ ขายดีบ่อ้าย ส่วนหลายบ่ค่อยมีไผเฮ็ดขายเด้พี่น้อง นอกจากช่างอันนี้เลาเฮ็ดแบบ เฮ็ดขายตลอด
อายุมันมาถึงช่วง
เขาเจ้าก็มา ซื้อ อันนี้เลาเฮ็ดขายตลอด มีขายตลอดในห้างน่ะเนาะ
เราเห็นได้ประจำอยู่แต่ว่ามันเบิดตลอดเลย
หมดตลอด
ผ่านเรามา
แสดงว่าขายดี มันบ่มีไผเฮ็ดเนาะ 3,800พี่น้อง ปูพื้น 4,200เนาะ อยู่ไทยเขาเจ้าเฮ็ดกันเท่าใดพี่น้องซาเล้ง
ออกที่ทาง
ฮะ
ได้ตัวนี้นะพอดีเด็กขี่ลงคลอง
ไปซื้อแป้นมาใส่แล้วแผ่นหนึ่งอ่ะ
มาจัดงาน
แป้นเราเอาหยังจับซะเฮ้ยบัดนี้ น็อตบ่
ว่างเฉยๆแล้วบ่จับเลย แล้วก็ที่แล้วโป๊ะปะเฉยๆ
แม่นบ่ แม่นบ่
จับน็อตก็ได้มีแต่จับกับป้าชื่อ
ปะเฉย
เออ
ถ้าจับน็อตนี่ก็ยันเขาเมียง
ๆมันเข้าเมียงแล้วมัน
จับน็อตนะ
น้ำเข้าแล้วมันเข้าเมียง
สิขาด
เออ
มันจะ ตัดพอดีพอดีอันนี้แล้วก็แปะแปะลง
เราซื้อเหล็กเตรียมเฮ็ดอีกแล้ว เราเฮ็ดขายมีตลอดพี่น้อง
ท่านบ่อยากให้มันนั่นก็หาแนวคัดเต่งเอาให้มันดังนะ
พอเขาไปแก่นี่ก็
เอาเหล็กเส้นจอทับแล้วก็ได้
ถึกใจอันมีเงิน <laughs> มีเงินกับข้าวหอมพี่น้อง <laughs> ยามออกนานะ มักได้ขี่ซาเล้งนะ ขี่แต่ซาเล้งพอน้องเหมยนะ
ลูกมาขี่ซาเล้งบ่
เออ นี่มารับซาเล้งจ้า ซาเล้งอันใหม่
รถนี่บ่ได้ขี่แต่เฮิงไงเนาะไปแปลงมา
บ่ได้ขี่จักเทื่อ
ไปแปลงมาใช้สไลด์
<laughs>
บ่ได้ขี่จักเทื่อแปลงมาใส่ซาเล้ง
เออ
ประวัติชุกโชนแฮงเลยพี่น้องรถคันนี้
มันแห้งเรื่อย
แห้งเลย
ประวัติอำมาลาดอกว่า
แห้งเรื่อยๆ
จักมันก็ยังนิ่มเลยน้ำมันบ่ได้มีบ่อนย่อยเลย ไปล้างก็ดีใหม่
ใส่ข้างใด ข้างพุ่นบ่ ข้างพุ่นบ่ซาเล้ง
อิหยัง
ไปใส่ข้างพุ่นบ่
อ้าว
ซาเล้งบ้ารถเฮามันเลนขวา
เบิกครัวมัน
ใครไปใส่ข้ามพุ่นมานั่น
เงินเมืองไทย
เออ
ฝั่งไทย
แล้วคือครัว
มันขี่คนละเลนกัน
คือแนมไปคือบ่เห็นท่อรถซะดอกคันน่ะ ในทางลุ่ม
บ้านเฮาเขาเอาเลนขวาเด้ฝั่งไทย เขาขี่ข้างขวา
อันนี้นั่นรถบ่แม่นของไทยเด้พี่น้อง มันเป็นรถของจีน รถโคลาวเขาเจ้าเอิ้น ลอกเลียนจากเว็บหัวฉีดของไทยเนี่ย 3,800 ถ้าตกอันเป็นเงินกีบ
มักเล็กคม
เงินกีบประมาณ2 ล้านกว่า
มันงามเลยคม งาม
แล้วใส่สุกพร้อม ตีนรถก็บักใหญ่เนาะ
อืม แต่พี่แก
ตีนรถเก่าเนาะตีนรถเก่าใส่ ช่ำสิแก่นะนี่ก็ได้ แก่กะพี่น้องยามนาน่ะ คนกะมาแส่ พาดแดดออกแล้วบัดนี้
ตาเบิ่งบัดแล้ว
เดี๋ยวสิเข้าตลาดก่อนจั่งใดจั่งสิมาเอาเนาะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ เอารถมาใส่ซาเล้งให้บ่าวอ้อยซิ่งเมือได้บัดนี้ เพราะว่ามันใส่รถใหญ่บ่ได้ ไปแล้วพี่น้องสบายดี เรากำลังสิประกอบใส่ให้